เกศาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย นาขาคือเล็บทั้งหลาย ทันตาคือฟันทั้งหลายตาโตคือหนัง มังสังคือเนื้อ นาหาดูคือเอ็นทั้งหลายอาทิคือกระดูกทั้งหลายอาทิมีชาวเยื่อในกระดูกวาปันนังอาทยังหัวใจ ยาขนังตับ อิโลมะกังผังผืด อิระกังไต อาภาสังโฆ อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังไส้น้อยอุทริยังอาหารใหม่ อาริสังอาหารเก่า อาตะเกมะตะลุกังเยื่อในสมองศีรษะ อิรังน้ำดีเตมังน้ำเสลดอุโคน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเทโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเทโลน้ำลายสิกานิกาน้ำมูกอาสิกาน้ำไขข้อมูตังน้ำมูก เอวะยังมีกายโย กายของเรามีอย่างนี้ อุทังวาลตา เพื่อบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อารุเกสามัตตา เพื่อตั้งแต่ปลายผมลงไป อาจามาเรียนโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ โอ นาปกาลสาสุโย เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ครับ
รถไป ตามถึงเมนู จะบอกกลับแล้วก็กินกลางทาง
มันก็หนีใส่รถเนี่ยมันเห็นเหมือน
เห็น
เรื่องนี้ไม่ไร
ปลาจะไม่จืด
มืออ่าน
มันเล่าอยู่ มีกำลังไล่กัดเขาตะบันแหลก ขาด นอนคนข้างหมดสภาพ
เดี๋ยวมันก็เศร้าครับ
บ่เศร้าดอกวันนี้บ่บ่เศร้าง่าย ตายอย่างเดียว
ผมเห็นคุณปีมันก็นอนจริงๆครับ อ๋อผมก็คืออยู่
ปีมันเป็นเส้นอย่างเดียวแต่ทีนี้มันเป็นโรค
ผมว่าจะบ่รอดหลายปี ก็รอดมาได้แต่ แต่ปีนี้
คือหมดก่อนล่มครั้งนี้ต่าง เบิ่งสภาพมันเลยต่าง ซอยเหลือตัวเจ้าของบ่ได้ทุกปียังลุกได้ นี่ติดเตียงเลย นอนเจาะอีกต่างหาก ยึก
โตสาวกสังโฆ นะโม
มันเยิน ลองไปหาอยู่ที่คลองเอ็นกับบ่เห็นเด้อปีนี้ ปีว่ามาคะอยู่วัดป่า อยู่น้ำเนียนน้อย
ใบเตย ใบเตย
ก็ดีเพื่อมันกินได้ บ่สบายนี่แหละ
ใบเตย ใบเตย ใบน้ำ ใบกะเพรา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สวดมนต์เมื่อกี้ก็มาคือด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตา
ผ่านสิได้บวชอ๋อสวดเนี่ยนี่ พัฒนากว่าเก่า เท่มันเก่งเน้นเอ็กก็สู้ไม่ได้ เอ็กเน้นบูมมาสวดมนต์สู้ไอ้เท่ไม่ได้จนไล่หนีอายมันไง มันสวดมนต์อวดไง
ตำรวจคนเดียวเลยเหรอสลับ
อืม
อันนี้เนี่ย
คือเท่สวดมนต์อยู่คนเดียวเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ของผู้เดียวเลยเหรอ พี่บ้า ของมันมีครับ
เอากันได้ไป
รู้ยาของมีครับ
โอ้ยมันขนมไอ้นั่น
ขนมใบเตย
อืม ขนมกากหมู อืม
ขนมใบเตย
อืม
ไม่ใช่นี้เอาเลย
อืม เคยไปขายไว้
อิติปิโสภะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโต สัม พุทธัสสะ สุปฏิปันโนเสียใจด้วยกับ พี่เตียนนะคะ
สายน้ำผึ้ง จำปาดะ โอ้ นึกว่าอันนั้นเลยนม ตาใส่สียังดีเลย
เสียใจด้วยครับพี่เตีย
ของดีบ่ค่อยสดใส เก่าเก๋
โอ้เบบี้โอ้ โอ้เบบี้ โอ้เบบี้ โดนโดนใจ ขอตาละผ่า ต้องรู้ใจ
ขนม นะ
เสีย
ปอเปียะ
อืม
ขนมพระจันทร์
ขนมเปี๊ยะ
หลอก
อร่อยนะ
ว่าเอ๊ะเป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เห็นขนมแบบนี้
ท่านบ่มีหรอ
โดนหลอกอีก
ว่าดูวิญญาณ
พูด ฮะ ดีแล้วนะ ไปพัฒนาวัด เดี๋ยวให้ไปลื้อกุฏิใหม่นั่นออก จะได้เฮ็ดใหม่เพราะมันเสียส่งแบบนั้นมันใส่ไม่ได้ จะได้มาเฮ็ดข้างๆห้องน้ำทั้งหมดเอาลงมามอง มองเก่าที่พระเอกไปเฮ็ดกุฏิเออนะ ก็พิจารณาเบิ่งจะเอาเสาปูนตัวน้อย ต่อได้บ่ เฉยเลย ไทเกอร์มันมีคำว่า แสดงอาการ ตกใจเห็น
นม
ไทเกอร์ผู้ยิ่งใหญ่
นมลูกไซตามะ
เนี่ยขนมนี่ ขนมเด็กตอนเย็น
จะจะจะเล่นผม
ขนมมันไม่ค่อยดีครับขนมไก่เถง
มีแต่เล่นนม
ขนมไก่เถงขนมไก่เถงค่อย
ขนมอะไร
นม นมม่วง
นี่
ไม่ใช่ม่วงเลย โอ้
ข้าวเหนียวต้น เอ้า กอบแก๊บ นี่บอกเคยกินขนม แน่ อืม อ่ะ
สองโม่สองมันซื้อหุ่น สอง ผมว่าท่านแจกไปแจกที่ซองหอยไป แจกที่ซองหอยไปหลายประมาณ แจกมาแจก แต่ซองไล่ซื้อท่านแจกมันไล่ซื้อไม่ ไล่ซื้อ โอ้ยพ่อให้มาก หรือมัดไว้มันหูผมโมโหมันซื้อเลย
ตัด ให้พระพี่ตัดชื่อ กรรมการชุดเก่าของ บ้านมีทีมออก เพราะทางโน้นเขาเขาแจกไปแล้วมันผ่านนะ รายชื่อมันจะได้ไม่ไม่ไม่เกินสองใบ เอาไว้เฉพาะชื่อ ทางนี้ปัจจุบัน จะแต่งมาใหม่แต่งให้ใหม่ คัดเฉพาะรายชื่อที่อยู่ฝั่งนี้ อยู่กับบินปลายจีนเท่านี้เอาไว้ ทางบุญสกลเขาแจกไปเรียบร้อยแล้ว ฎีกาสำเร็จไปแล้วเป็นยัง
เลยถาม หาอะไรคือคือยังไงสมรัก เสียใจผมเนี่ยมาทำผมทีสมรักสองคนผมเป็น
จำได้แต่รองประธานคนเดียวสุกัญญา กับไอ้มงมังมงมัง สาย โยมเสี่ยงกับคนสีไห้เมื่อนี้ เหลืออีกสายโยมไล่ โยมไล่นี่เขาหาไล่ซื้อหลาย สายทายกนน มันทำให้อื่นกันมาคุยอยู่ อ้าวญาติโยมที่อยู่ที่คลองแอนนะ อ่าก็ขออภัยถ้าเกิดไปหาแล้วไม่เจอวันนี้ รู้ว่าจะไปหาไม่เจอเยอะเลยล่ะวันนี้เพราะเป็นครั้งแรกที่วันสำคัญไม่ได้อยู่ที่นู่น อีกอย่างหนึ่งไม่ได้แจ้งข่าวไว้ก่อนแต่เมื่อเช้าก็ ลุกขึ้นมาไลฟ์สดให้ฟังแล้วล่ะ แต่คนที่ไม่ได้ดูเฟซก็จะไม่เห็นนั่นแหละก็จะไปหาอาจารย์ที่อยู่อยู่วัดคลองแอน แต่ก็ไม่เป็นไรก็จะมี พระอยู่ที่นั่นเยอะละ รักษาการเจ้าวาดเขาด้วยพระด้วยก็เต็มวัดอยู่นั่นแหละไม่ต้องห่วง แล้วก็ดูว่าที่นู่นเขาจะเวียนเทียนได้ได้หรือเปล่าแต่ที่นี่ก็จะพา พระพาเณรทำวัดสวดมนต์เวียนเทียนที่วัดป่านี่แหละปีนี้ เป็นครั้งแรก ในรอบหลายๆปี ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่จำได้ว่าเวียนเทียนไม่เกินสองครั้ง แต่นี่ก็จะพาเวียนเทียนด้วย เอากิจของสงฆ์ที่วัดป่าซะหน่อย ไม่มีโยมไม่มีใครนี่แหละยิ่งดี จะได้เวียนเทียนได้ถ้ามีญาติโยมเยอะก็เวียนลำบากอีกแหละ อาจจะกลัวโควิดกันอันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรก็มาเวียนเทียน วันนี้วันมาฆบูชาเทศกาลวัน ปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมนะ แต่ที่นี่ก็ไม่มีไม่มีญาติไม่มีโยมมาหรอก เป็นปกติที่วัดป่าเมืองเก่าจะวันสำคัญไม่สำคัญก็ แห้งๆอย่างนี้แหละ บอกว่าวัดอยู่ห่างจากบ้านโยมนะประมาณสองกิโล โยมผู้เฒ่าผู้แก่ขับรถเองไม่เป็นก็จะมาลำบากถ้าลูกหลานไม่มาส่ง วันสำคัญทางศาสนาที่วัดป่าเมืองเก่าก็ จะไม่ค่อยคึกคักคลึกครื้นเหมือนกับที่คลองแอนคลองแอนก็ คนนั้นเข้าคนนี้ออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็เป็นห่วงญาติโยมอยู่ว่าเออไม่ได้แจ้งข่าวแต่ก่อนก่อนจะมาก็กลัวจะไปคอยเก้อ ไปหาที่กุฏิจะไม่เห็น แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อ่าก็ไปไม่เจอก็นู่นศาลาใหญ่ขึ้นไปเลยพระท่านอยู่ที่นั่นแหละคอยรับศรัทธาญาติโยมกันทุกคน อยู่นี้ก็กำลัง เร่งพิมพ์ฎีกา งานบุญงานกุศล งานผ้าป่าวันที่สิบเมษายนแล้วก็งานบวชฤดูร้อนวันที่ยี่สิบสองเมษายน ที่เคยประกาศแจ้งข่าวมาให้รู้หลายๆครั้งนั่นแหละ ใครที่เข้ามาดูเฟซทีหลังมาดูย้อนหลังมาดูตามหลังก็จะได้ทราบข่าว ของความเคลื่อนไหวของงานที่นี่นะที่วัดป่าเมืองเก่า ส่วนที่คลองแอนเนี่ยจะกำหนดเอาวันที่สิบสี่วันเสาร์ที่สิบสี่พฤษภา เพราะวันที่สิบห้าพฤษภาจะเป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันอาทิตย์ วันที่สิบสี่นี่จะเป็นวันเสาร์นะ ก็จะเป็นวัน วันทอดผ้าป่า จะมาในรูปแบบเป็น งานบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ที่จะคุยกับคณะสงฆ์ที่นู่นไปอีกทีนึง ทายกทายิกาที่นู่นอีกว่าเขาจะยินดีจะจัดงานเป็นบุญพระเวทเทศมหาชาติหรือเปล่า หรือจะเป็นผ้าป่าสมทบทุนก่อสร้างต่อไปเฉยๆปกติธรรมดา อันนี้ก็แจ้งข่าวให้รับรู้รับทราบทั้งสองที่เลยเดี๋ยว วัน พฤหัสตอนเย็นๆอาตมาก็จะขึ้นไปอีกนั่นแหละ ไปบอกบุญ เอาข่าวบุญทั้งสองวัด แล้วก็อีกหลายๆวัดที่ ขอความอุปถัมภ์มากับอาตมาภาพเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสองสามวัดนะมั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ จะรับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ให้ทุกวัดนั่นแหละก็บอกบุญศรัทธาญาติโยมต่อแล้วแต่จะได้วัดไหนได้น้อยได้มากก็ไม่ต้องว่ากันหรอกปีนี้เพราะเศรษฐกิจบ้านเมืองมันอย่างนี้ แต่ขอให้เราช่วยกันเพราะว่า เราก็ไม่ค่อยจะมีงบรัฐบาลช่วยเราชาวพุทธเราเนี่ย มีวัดเต็มบ้านเต็มเมืองก็จริงแต่เราก็ แต่ละบ้านแต่ละวัดก็พัฒนาวัดตัวเองทั้งนั้นแหละไม่ได้อาศัยงบของรัฐไม่ได้อาศัยงบภาษีของประชาชนหรอกพัฒนาวัดชาวพุทธเราเนี่ย อาศัยแต่งบส่วนตัวของวัดใครวัดมัน หมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน น้อยนักที่เรา จะได้จากงบรัฐบาลโดยประมาณเราก็แจกซองผ้าป่ากันเนี่ยแจกจนหน้าดำคร่ำเครียดเลย <laughs> แจกซองจนโยมเห็นหน้าบอกว่าแจกซองอีกแล้ว เจอหลวงพ่อเมื่อไหร่มาเจอเมื่อไหร่หลวงพ่อแจกซองเมื่อนั้นเออ มันไม่มีงบพัฒนาก็ต้องอาศัยศรัทธาพวกเราช่วยกันอย่างนี้แหละ เพราะนั้นวันวันมาฆบูชาวันนี้ก็ ขออำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านที่ ติดตามรายการธรรมะออนไลน์สดทางวัดป่าเมืองเก่า โดยเฉพาะทาง YouTube วัดป่าเมืองเก่า แล้วก็ใน YouTube พระมหารังสรรค์ทองบางพระมหารังสรรค์สัญญโมทองบางพระมหารังสรรค์ทองบางสัญญโมอีกสาม YouTube นะ สี่กับวัดป่าเมืองเก่าเป็นสี่เลยนะ YouTube ที่อาตมาภาพเปิดไปเนี่ย แล้วโดยเฉพาะที่พระมหารังสรรค์ สัญญโมทองบางเนี่ย ได้เอาคลิป YouTube ลงไปแล้วประมาณสามร้อยกว่าคลิป ส่วน พระมหารังสรรค์ ทองบางสัญญโมอันนี้น่าจะประมาณสักสองร้อยกว่า แล้วก็พระมหารังสรรค์ทองบางนี่นะน่าจะประมาณร้อยกว่านะ ส่วนวัดป่าเมืองเก่าตอนนี้เพิ่งจะลงไปได้เพียงแค่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ตอน จะเป็นธรรมะที่เป็นตอน ถ้าฟังธรรมะยาวๆเป็นตอนได้เรื่องได้ราวได้สาระดีๆ ความรู้ใหม่ๆความรู้เก่าๆผสมผสานกันตามยุคตามสมัย ต้องไปที่คลิปธรรมะ เป็น YouTube วัดป่าเมืองเก่าคุณอยู่แต่ถ้าเป็น Facebook ก็ที่วัดคลองแอนพัฒนารามนะจะไลฟ์สดที่ตรงนั้น แต่ถ้าเป็นกิจกรรมทั่วไปอย่างนี้อย่างพูดคุยกันทั่วๆไป บรรยายธรรมะทำวัดสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาปัดกวาดลานวัดก่อสร้าง ขนดินหินทรายเรียนหนังสืออบรมอะไรต่างๆกิจกรรมเล็กๆน้อยๆด้วยมากๆด้วยอะไรก็แล้วแต่ ก็จะลงใน YouTube สามอันนะ YouTube พระมหารังสรรค์ทองบางพระมหารังสรรค์สัญญโมทองบางพระมหารังสรรค์ทองบางสัญญโม พิมพ์ได้ชื่อเข้าไปก็ไปเจอหมดเลยล่ะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยที่ท่านทั้งหลายติดตาม จากเดิมที่มีสมาชิกอยู่สิบยี่สิบคนตอนนี้บางอันก็สี่สิบห้าเข้าไปแล้ว แล้วก็สถิติการดูก็ตก หกพัน กว่าก็มี ก็จะใกล้หมื่นแล้วล่ะ ก็ถ้าท่านทั้งหลายรู้ข่าวก็ติดตามไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะ ที่วัดป่าเมืองเก่าเนี่ยตอนนี้ก็จะสามสิบเปิดมาได้สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ย่างสี่นี่มั้งจะน่าจะได้ย่างสามสัปดาห์เนี่ย ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณยี่สิบเก้าท่านก็ขออนุโมทนาแล้วก็ดูดูการดูก็อยู่จำนวนเยอะอยู่ ก็ขอให้ตามกิจกรรมของวัดป่าเมืองเก่าแล้วก็ที่วัดทองเอ็นพัฒนารามในนามของพระมหารังสรรค์นี่แหละ คุณโยมได้ที่ YouTube ถ้ากรณีดูใน Facebook ไม่ถนัดหาเจอยาก พิมพ์เข้าไป YouTube เจอง่าย ชื่อปรากฏพรึดเลยทีเดียว อ่า อ่าไปแจ้งข่าววันมาฆบูชาแต่เพียงแค่นี้แหละ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาม จันโทนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัฒนตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ชาตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อา คังชยสิทธิธนังลาภังโสทิกปยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวะ ตาตาวัสสะจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา ธรรมาวุธานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาสุทิ ภาวันตุเต อ้าว ฉันเดี๋ยวจะได้ช่วยกันพัฒนาวัด วันนี้วันสำคัญอ่ะ